สวัสดีจ้า จอยพารวย Channel จ้า สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านจ้า สวัสดี เอฟ ซี หวยฮานอยหวยลาวแล้วก็พี่พี่ เอฟ ซี รัฐบาลไทยทุกๆคนทุกๆท่านจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าจ้า ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะจ้ามื้อนี้จอยกะมีแนวทางฮานอยสูตรแยกสามนอยงวดประจำของวันที่ยี่สิบห้าเดือนสิบเอ็ด สองห้าหกสี่มาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมจ้าแต่ก่อนสิไปรับชมวันที่ยี่สิบห้าค่ะเดี๋ยวมาเบิ่งผลสรุปว่าจอยให้ตัวใดไปแน่จ้าหน่วยพิเศษจอยให้เด่นห้าสี่วิ่งรูดจ้าผลสรุป บนออกศูนย์ศูนย์หก สองตัวล่างออกเจ็ดหนึ่งอันนี้จอยรูดไปเนาะจ้าหน่วยปกติจอยให้เด่นห้าหกวิ่งรูดจ้า ผลสรุปสามตัวบนออกแปดห้าหก แปดห้าหกนี้จอยเข้าตรงๆจ้าพี่น้องจ้าห้าหกจ้ามาตรงๆห้าหกเพราะว่าจอยบอกพี่พี เอฟ ซีเนาะจ้าเนาะว่าหน่วยปกติกับหน่วยพิเศษนี่เป็นตัวเด่นตัววิ่งตัวเดียวกันเนาะจ้าเนาะสามารถร่วมกันได้จ้าสลับกันไปสลับกันมาได้เนาะจ้าเนาะเพราะว่าตัวเด่นตัววิ่งตัวรูดตัวเดียวกันแล้วก็มาเข้าเด่นห้าวิ่งรูดห้าจ้าส่วนหน่วยพิเศษกับเด่นห้าวิ่งรูดห้าเข้าเนาะจ้าเนาะเพราะว่าตัวเดียวกันจ้าสองตัวล่างออกสามศูนย์ สามศูนย์นี้จอยหลุดไปเนาะจ้า หน่วย วี ไอ พี จอยให้เด่นสามสองวิ่งรูดจ้าสามตัวบนออกสามหนึ่งสาม หนึ่งสามจอยเข้าตัวกลับจ้าสามหนึ่งจ้า มาตัวกลับเนาะจ้าเนาะพี่น้องจ้าทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับจ้าบนหนึ่งสาม สองตัวล่าง ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งอันนี้จอยหลุดไปเนาะจ้าเนาะ สรุปแนวทางฮานอยสูตรแยกสามนอยวันที่ยี่สิบสี่จอยเข้า นอยปกติจ้ะห้าหก ห้าหกนี้คือจอยเข้าตรงๆจ้ะห้าหกเนาะจ้า แล้วก็มาเข้าเด่นห้าวิ่งรูดห้าเด่นห้าวิ่งรูดห้าเนาะจ้ะเนาะนอย วี ไอ พี หนึ่งสามจ้าหนึ่งสามจอยก็เข้าตัวกลับสามหนึ่งเนาะจ้ะเนาะทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับจ้าแล้วก็มาเข้าเด่นสามจ้าเด่นสามวิ่งรูดสามจ้าก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีขอแสดงความยินดีกับพี่ๆที่ตามแนวทางฮานอยจ้าคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันแนวทางอาจจะมีข่าวบ้างรูดบ้างเนาะจ้าปะปนกันไปจ้าชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองเนาะจ้าฮานอยสูตรแยกสามนอยวันที่ยี่สิบห้าเดือนสิบเอ็ด สองห้าหกสี่พิเศษนอยจอยจะให้เด่นอยู่ที่ สี่ เก้าจ้าหน่วยพิเศษจอยให้เด่นสี่เก้าวิ่งรูดจ้า สี่ก็มี สี่ศูนย์ สี่สอง สี่หก สี่แปดจ้า เก้าก็มีเก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าเจ็ด แล้วก็เก้าแปดจ้า คู่เด่นสี่เก้าเนาะจ้าทำมาคู่เด่นก็นำไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้าเนาะคู่เด่นสี่เก้าน้อยปกติจอยจะให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่ แปด เจ็ดจ้าน้อยปกติเด่นแปดเจ็ดวิ่งรูดจ้า แปดก็มีแปดหนึ่ง แปดสอง แปดเอ้าแปดหกจ้าแปดหกหกแปดตัวเดียวกันเนาะจ้ะเนาะกลับไปกลับมาจ้ะ แปดเก้า เจ็ดก็มีเจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดสาม เจ็ดหก คู่เด่นแปดเจ็ดจ้า คู่เด่นแปดเจ็ด วี ไอ พี ห้า เจ็ดจ้า วี ไอ พี เด่นห้าเจ็ดวิ่งรูดจ้า ห้าก็มีห้าศูนย์ ห้าหนึ่งห้าสี่จ้าห้าหกห้าสี่ เจ็ดก็มีเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดแปด เจ็ดหกจ้าคู่เด่นห้าเจ็ดจ้า คู่เด่นห้าเจ็ดเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นจ้าตัวเน้นห้าหกจ้า เจ็ดสาม สี่สอง เลือกตัวที่ชอบแล้วก็อย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้าพี่น้องจ้ามักตัวใดชอบตัวใดก็แคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้าสถิติในการคำนวณตัวเลขเนาะจ้าเนาะพี่น้องจ้าบางมือก็อาจสิเข้าหลายบางมือก็อาจสิเข้าน้อยหน่อยเนาะจ้าเนาะปะปนกันไปจ้าชมเพื่อความบันเทิงชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคมีลาภมีโชคมีชัยกันทุกคนเนาะจ้าร่ำรวยกันทุกคนจ้าเขามาแล้วก็ฝากเนาะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับจอยทำแนวทางใหม่ๆขึ้นมาเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า